EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า สิ่งที่ควรทำในวัย 20 ซะจะได้ไม่เสียใจเมื่อถึงวัย 40 สวัสดีครับมาพบกับพี่เอกและทีมงาน Engnow อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับ อยู่วัยไหนกันบ้างนะครับ แต่ว่าวัยไหนมันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าวัยเนี้ยเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับผมชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่มีปุ่มย้อนกลับนะ นอกจากว่าอีลอน มัสก์นะครับที่เขาผลิตรถยนต์เทสลานะครับจะทำ time machine ได้นะครับผมแต่พี่เอกเชื่อว่าเรานั้นมาพยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดไปด้วยกันนะครับในแบบของเราเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับเรานำ6ข้อดีๆนะครับที่อยากจะมาแบ่งปันกันนะครับจากทีมงาน Engnow เนี่ยเพื่อให้ทุกคนนะครับจะได้ไม่เสียใจเมื่อถึงวัย 40 แต่ว่าวัยอย่างที่บอกไปมันไม่ได้สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าทำได้ก่อนเนี่ยกำลังวังชามันก็ดีอยู่ใช่ไหมล่ะแต่แน่นอนนะครับส่วนวัยยังไหวเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้นะครับสามารถมาทำไปด้วยกันได้นะครับมาเริ่มต้นที่ข้อแรกกันนะครับให้อภัยตัวเองวันนี้นะครับไม่ว่าเรานั้นจะเคยหลุดพูดความลับของคนอื่นออกไปหรือว่าเคยลืมส่งการ์ดยินดีกับงานแต่งของเพื่อนนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาว่างหรือแม้กระทั่งว่าตั้งใจเคยทำในสิ่งที่ทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นมาก่อนแล้วก็มารู้สึกว่าเอ๊ะตัวเราเนี่ยทำไมมันแบบทำไปได้ไงวะเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับมันไม่เป็นไรเลยนะครับผมเพราะว่าทุกความคิดการกระทำของเราเนี่ยทุกอย่างล้วนแล้วมีที่มาที่ไปนะครับวันนี้ถ้าเรารู้ตัวแล้วเนี่ยเราก็รีบให้อภัยตัวเองนะครับเราก็กลับใจใหม่นะครับในการที่เราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ไม่ทำสิ่งนั้นอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้ามีโอกาสก็ขอโทษขอโพยหรือว่าหาโอกาสในการกระชับความสัมพันธ์กับเพื่อนด้วยนะครับ มาถึงเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับนั่นก็คือลงทุนศึกษาเรื่องการเงินนะครับแน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วหรือว่ายังไม่รู้นะครับว่าเงินออมในบัญชีของเราเนี่ยทำให้เราสูญเสียเงินเฮ้ยมันคืออะไรครับรู้ไหมครับว่าความแตกต่างของการเงินกับการพนันนั้นคืออะไรนะครับและอีกคำถามนึงคือสุขภาพของการเงินของเราเนี่ยเรารู้ไหมว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ3คำถามนี้นะครับคือเหตุผลที่เรานั้นจำเป็นต้องศึกษาเรื่องการเงินไว้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้เรารู้เรื่องการเงินไว้บ้างเนี่ยก็ได้เปรียบกว่าการที่ไม่รู้เลยใช่ไหมครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าอย่าไปสนใจเลยเรื่องการเงินมันเป็นเรื่องของคนรวยนะครับหรือว่าการลงทุนมันเป็นเรื่องของคนรวยนะครับวันนี้รวยจนมันก็วัดกันยากใช่ไหมครับบางคนมี100เนี่ยอาจจะบอกว่าฉันรวยแล้วก็ได้นะครับสิ่งสำคัญเลยมันก็คือว่าเราเนี่ยศึกษาเพื่อเข้าใจจะได้มีประสบการณ์มือหนึ่งนะครับไม่ต้องมีประสบการณ์มือสองจากการฟังคนอื่นอย่างเดียวนะครับการฟังก็เป็นสิ่งที่ดีแต่การที่ศึกษาและเข้าใจก็ย่อมดีกว่าเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ไม่เสียโอกาสนะครับ ข้อที่3นะครับอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแน่นอนว่าในยุคสมัยนี้นะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook Instagram นะครับหรือว่าอะไรอีกมากมายเลยเราอาจจะคิดว่าเรานั้นเห็นชีวิตของคนอื่นเนี่ยแบบดีจังเลยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เราเห็นว่าเพิ่งซื้อบ้านเพิ่งแต่งงานมีลูกต่างๆนานานะครับอย่าลืมว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็มีหลากหลายด้านในชีวิตนะครับเขามีทั้งเป้าหมายภาระหน้าที่หรือว่าลำดับของสิ่งต่างๆในชีวิตแตกต่างกันนะครับวันนี้ถ้าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยเปรียบยังไงทั้งชีวิตก็เปรียบไม่ได้สักทีนะครับกลับมามองที่ตัวเราดีกว่าว่าตัวเรานั้นเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยมันบอบช้ำมากกว่าการที่ไม่เปรียบเทียบหรือเปล่านะครับแสดงความยินดีแล้วก็สร้างโซเชียลมีเดียให้เป็นแรงกำลังใจให้กับคนรอบตัวกันดีกว่านะครับ มาถึงข้อที่4นะครับตามหางานในฝันแน่นอนว่าหลายคนที่เริ่มต้นทำงานหรือว่าทำงานมาได้สักพักแล้วนะครับบางคนเนี่ยรู้สึกพึงพอใจในงานที่ทำอยู่ในช่วงวัย 20 นะครับแต่อยากให้ลองค้นหาหรือว่าท้าทายทำอะไรใหม่ๆบ้างที่แตกต่างออกไปนะครับอย่างเช่นว่าลองทำงานอดิเรกนะครับทำงานเสริมหรือว่ามีช่องทางต่างๆนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราถนัดและไม่ถนัดเนี่ยถึงแม้บางคนอาจจะไม่เก่งในที่ทำงานแต่พอเป็นงานอดิเรกแล้วเนี่ยเรารู้สึกภูมิใจมากๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจองานที่เรียกได้ว่าเป็นงานอดิเรกในฝันหรือว่างานในฝันจริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเราเจอจนถึงวัย 40 เนี่ยเราจะดีใจมากๆเลยใช่ไหมครับแต่นั่นก็อย่างที่บอกว่าตัวเลขมันไม่สำคัญนะครับวันนี้ไม่ว่าจะวัยที่ตัวเลขมากกว่า 40 หรือว่าตัวเลขน้อยกว่า 20 ก็ตามนะครับปัจจุบันนี้เทคโนโลยีนะครับสามารถเข้าถึงคนทุกเพศทุกวัยได้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองค้นหาพื้นที่หรือว่าสร้างพื้นที่เล็กๆให้กับชีวิตของเรานะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องพยายามไล่ตามเหมือนคนอื่นเขานะครับผมมาถึงข้อที่ 5 กันบ้างนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวกันนะครับแน่นอนว่าข้อที่ 5 ก็คือลองเที่ยวคนเดียวดูหลายคนนะครับมาถึงเวลานี้แล้วไม่เคยเที่ยวคนเดียวนะครับอย่าว่าแต่เที่ยวคนเดียวเลยพี่เอก ไปเที่ยวเนี่ยได้ไปบ้างหรือเปล่านะครับ <laughs> เหมือนกับเอาชีวิตตัวเองมาพูดนะครับผมการไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนี่ยคือสิ่งที่สนุกมากจริงๆนะครับแต่การที่ได้ไปเที่ยวคนเดียวบ้างเนี่ยมันก็มีมุมที่แตกต่างอย่างมากเลยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเรานั้นจะรู้สึกผ่อนคลายมีความเติมเต็มอะไรบางอย่างในตัวเองเลยนะครับและไม่พอนะมันจะสร้างความมั่นใจว่าเราสามารถที่จะกล้าตัดสินใจนะครับอยากทำอะไรอยากกินอะไรอยากไปไหนมันสามารถที่จะทำได้อย่างอิสระมากๆเลยนะครับเมื่อถึงวัย 40 เนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าเราจะรู้สึกขอบคุณตัวเองมากที่ได้มีโมเมนต์หรือว่าช่วงเวลาดีๆแบบนี้นะครับผมอย่างที่บอกนะว่าวัยไหนไม่สำคัญไปเที่ยวคนเดียวดูครับและก็มาถึงข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับผมอย่าเสียเวลาไปกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะครับวันนี้อยู่นอกสายตาก็ยังดีกว่าอยู่ในสายใยแต่ไม่มีหัวใจนะครับผมโอ้โหมาเป็นคำคมทำไมเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วงเวลาในชีวิตเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับถ้าวันนี้เราต้องจมอยู่กับความที่อยากจะให้คนนั้นเห็นคุณค่าในตัวเราหรือว่าเรานั้นอยากจะไปเปลี่ยนความคิดของเขานะครับก็มีแต่เราเท่านั้นเนี่ยแหละที่จะแย่ลงในความรู้สึกนะครับเช่นเดียวกับความสัมพันธ์นะครับถ้าวันนี้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ที่แย่ๆนะครับแล้วเราเนี่ยไม่มีทางแก้แล้วแล้วก็ คนละครึ่งกับเขาก็ไม่ได้นะครับเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ยเรานั้นกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกันดีกว่านะครับค่อยๆเดินหน้าไปนะครับไม่ต้องแบบถอยหลังจนสุดแล้วก็ไม่ลุกขึ้นมานะครับพยายามสนุกไปกับทุกๆวันนะครับวันนี้อาจจะมีอะไรที่แบบว่าเราเรียนรู้แล้วนะครับหรือว่าเราเห็นแล้วว่าสิ่งนี้ทำให้เป็นบทเรียนในอนาคตนะครับเราจะได้กลับมาวางแผนอนาคตไว้สำหรับตัวเราบ้างก็ดีนะครับอย่าซีเรียสมากเกินไปนะครับว่าเรานั้นจะไม่มีทางเจอคนที่เห็นคุณค่าในตัวเรานะครับวันนี้เราสามารถเห็นคุณค่าในตัวเองได้แล้ววันหนึ่งนะครับคุณค่าที่สะท้อนออกไปนั้นคนก็จะเห็นว่าเรานั้นมีความภาคภูมิใจและความรักที่จะออกไปสู่คนรอบๆตัวเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับค่อยเป็นค่อยไปทำตามความฝันไปทีละก้าวต่อก้าวนะครับผมพี่เอกและทีมงานเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ฟังอยู่เลยนะครับสุดท้ายนี้อยากขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาจนจบ episode นี้นะครับเชื่อว่าถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อยากให้ทุกคนนั้นกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะให้เพื่อนฟังด้วยก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไปนะครับหรือว่า episode ถัดไปเนี่ยสามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้แจ้งเตือนตลอดเลยนะครับและวันนี้นะครับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษและติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเนี่ยเรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow.in.th นะครับหรือว่าจะเป็นติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube ก็ได้นะ Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับแล้วพบกับพี่เอกและทีมงานได้ในตอนหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ see you soon.